สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลกับ KP Invest นะครับ วันนี้เรามีคำถามหนึ่งที่ผมว่าน่าจะอยู่ในใจของใครหลาย ๆ คนเลย ก็คืออนาคตของ Bitcoin เนี่ย มันจะเป็นยังไงกันแน่ และวันนี้เราได้ข้อมูลที่น่าสนใจมากจากทาง KP Invest มาครับ เป็นภาพกราฟภาพเดียวเลยนะ แต่ว่าสีสันจัดจ้านมาก แล้วก็ดูซับซ้อน มันคือ Bitcoin Rainbow Chart หรือว่ากราฟสีรุ้ง Bitcoin เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ เราจะมาถอดรหัสภาพนี้กันครับ มาดูกันว่ากราฟนี้มันพยายามจะบอกอะไรเรา เกี่ยวกับราคาในอดีต แล้วก็มันให้มุมมองต่ออนาคตไว้อย่างไรบ้าง
เป็นเครื่องมือที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่านี่ไม่ใช่ลูกแก้ววิเศษนะ ที่จะแบบทำนายอนาคตได้แม่นยำ100%
ครับผม
แต่มันคือโมเดลทางสถิติค่ะ คือสร้างจากข้อมูลในอดีต เพื่อให้เราเห็นภาพใหญ่ของวัฏจักรราคา แล้วก็อารมณ์ของตลาดที่มันมักจะเกิดขึ้นซ้ำๆ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องสิ่งนี้กันเลยดีกว่า อย่างแรกที่เราเห็นเลยนะครับ คือแกนของกราฟ แกนนอนหรือแกน x เนี่ยก็คือช่วงเวลาใช่ไหมครับ ตั้งแต่ปี 2012 ลากยาวไปนู่นเลย 2030 ส่วนแกนตั้งแกน y ก็คือราคาเป็นหน่วยดอลลาร์สหรัฐ แต่ที่น่าสังเกตคือสเกลมันดูแปลกๆ มันไม่ใช่สเกลธรรมดา
ใช่ค่ะ ประเด็นเรื่องสเกลลอการิทึมนี่สำคัญมากเลย เพราะว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยมันเติบโตแบบก้าวกระโดดมาก การใช้สเกลนี้ก็จะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้น
อ่าฮะ
อย่างเช่นนะคะ การเพิ่มจาก 10 ดอลลาร์เป็น100ดอลลาร์ ซึ่งก็คือ 10 เท่า
ครับ 10 เท่า
ความสูงบนกราฟเนี่ยมันจะพอๆกับการเพิ่มจาก 10,000 ดอลลาร์เป็น 100,000 ดอลลาร์เลย ซึ่งก็คือ 10 เท่าเหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของวัฏจักรได้ดีกว่า ถ้าใช้สเกลปกติ กราฟมันคงชันมากจนมองอะไรไม่เห็นเลยในอดีต
ถูกต้องเลยค่ะ กราฟในอดีตจะแบนติดพื้นไปเลย
แล้วเส้นสีขาวที่วิ่งขึ้นขึ้นลงลงผาดโผนไปมาเนี่ยแหละครับ อันนี้ก็คือ
ราคาจริงของ Bitcoin เลยค่ะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา
ครับผม และที่น่าสังเกตคือมันจะเคลื่อนไหวอยู่เหมือนกับอยู่ในแถบสีรุ้งพวกนี้ตลอดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ คือหัวใจของโมเดลนี้เลย คือการสร้างแถบสีรุ้งตามหลักการที่เรียกว่า logarithmic regression เพื่อสร้างเป็นกรอบการเคลื่อนไหวของราคาขึ้นมา
ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันเริ่มน่าสนใจขึ้นมาจริง ๆ เรามาเริ่มจากโซนล่างสุดกันก่อนเลยดีกว่า โซนสีน้ำเงินเข้มกับสีม่วง ที่เขาเขียนกำกับไว้ว่า Bitcoin Dead Bitcoin ตายแล้ว กับ Fire Sale ลดราคาครั้งใหญ่ นี่มันคือช่วงเวลาแบบไหนครับเนี่ย
มันคือโซนที่สะท้อนจิตวิทยาตลาดในช่วงที่ตกต่ำสุดเลยค่ะ
อืม
เป็นช่วงที่ราคาอยู่ต่ำกว่าแนวโน้มปกติมากๆ ข่าวร้ายก็จะเต็มไปหมด ผู้คนสิ้นหวัง แล้วก็มองว่า Bitcoin อาจจะจบแล้ว
ครับ
แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์บนกราฟนี้นะคะ จะเห็นเลยว่าช่วงเวลาที่ราคาแตะโซนสีน้ำเงินเนี่ย มักจะเป็นจุดซื้อที่ดีที่สุดเสมอเลยค่ะ
อ๋อ เป็นจุดที่น่าเข้าซื้อที่สุด โอเค งั้นขยับขึ้นมาที่สีฟ้าอ่อนที่เขียนว่า buy คือซื้อ แล้วก็สีเขียว accumulate สะสม แล้วก็สีเขียวอ่อน hodl โซนนี้ดูเป็นมิตรขึ้นมาหน่อย เหมือนเป็นสัญญาณว่าราคายังถูกอยู่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ โซนสีเขียวคือช่วงที่โมเดลมองว่าราคายังคงถูกหรือ still cheap เป็นช่วงเวลาของการสะสม
ครับ
ส่วนคำว่า hodl ที่เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ มันมาจากสแลงในวงการคริปโต
อ๋อ ผมเคยได้ยินอยู่
ค่ะ ที่หมายถึง hold on for dear life หรือการถือเอาไว้แน่น ๆ ไม่ขาย มันเหมือนเป็นจุดกึ่งกลางของวัฏจักร ที่ราคากำลังเริ่มไต่ระดับขึ้น แต่ยังไม่เข้าสู่ภาวะที่ร้อนแรงเกินไป
น่าสนใจครับ ทีนี้เราไปดูโซนร้อนแรงด้านบนกันบ้าง ตั้งแต่สีเหลืองที่เขียนว่า is this a bubble นี่คือฟองสบู่หรือเปล่า สีส้ม FOMO หรือกลัวตกรถ แล้วก็สีแดง sell seriously ขายอย่างจริงจัง ไปจนแดงเข้มสุดเลย max bubble ภาวะฟองสบู่สูงสุด แค่ชื่อก็รู้สึกถึงความตื่นเต้นแล้วครับ
สิ่งที่น่าสนใจในโซนนี้คือ มันเป็นเหมือนกระจกสะท้อนความโลภของตลาดเลยค่ะ
ความโลภ
ใช่ค่ะ เมื่อราคาเข้าสู่โซนสีเหลือง คนจะเริ่มตั้งคำถามถึงฟองสบู่ พอเข้าโซนสีส้ม หรือ FOMO เนี่ย นักลงทุนรายย่อยก็จะเริ่มกระโดดเข้ามาในตลาด
อ๋อ เพราะกลัวว่าจะพลาดโอกาสทำกำไรมหาศาล
ใช่เลยค่ะ แล้วพอราคาพุ่งไปสู่โซนสีแดง นั่นคือสัญญาณเตือนจากโมเดลนี้แล้ว ว่าตลาดกำลังร้อนแรงถึงขีดสุด
ครับ
มีความเสี่ยงสูงมาก แล้วในอดีตก็มักจะตามมาด้วยการปรับฐาน หรือราคาตกครั้งใหญ่เสมอ
ในกราฟเราจะเห็นเส้นประแนวตั้งหลายเส้นเลยที่เขียนว่า halving ซึ่งมันจะเกิดขึ้นประมาณทุกๆ 4 ปี มีปี 2016 2020 แล้วก็ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี 2024 แล้วก็มี 2028 อีก ที่น่าสังเกตคือ เหมือนกับว่าหลังเหตุการณ์นี้ ราคาจะพุ่งขึ้นเป็นรอบใหม่ทุกครั้งเลย มันคืออะไรครับ
Halving คือกลไกที่ถูกโปรแกรมไว้ในระบบของ Bitcoin เลยค่ะ
ครับ
มันคือการลดจำนวน Bitcoin ใหม่ที่จะถูกสร้างขึ้น หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ รางวัลสำหรับนักขุด ให้มันลดลงครึ่งหนึ่งโดยอัตโนมัติ
ลดลงครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ ทุกๆ 4 ปีโดยประมาณ ซึ่งสิ่งนี้มันทำให้อุปทานหรือ supply ของ Bitcoin ใหม่ที่เข้าสู่ตลาดเนี่ยมันลดลง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
พออุปทานใหม่ลดลง แต่ความต้องการหรือ demand เท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น ตามหลักเศรษฐศาสตร์พื้นฐานเลยค่ะ มันก็มีแนวโน้มที่จะผลักดันให้ราคาสูงขึ้นได้
ซึ่งกราฟนี้ก็แสดงให้เห็นความสัมพันธ์ที่ว่านี้ในอดีตได้ชัดเจนมาก
ชัดเจนมากเลยค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงสำหรับอนาคตครับ ถ้าเรามองตามแนวโน้มของแถบสีรุ้งที่มันพุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ย ในอนาคตหลังปี 2024 ไปจนถึง 2030 กราฟนี้กำลังบอกว่าเพดานราคาสูงสุดในโซน Max Bubble อาจจะไปถึงระดับล้านดอลลาร์ได้เลย
ใช่ค่ะ นั่นคือสิ่งที่โมเดลนี้คาดการไว้
โห
หากวัฏจักรในอดีตยังคงดำเนินต่อไปในรูปแบบเดิมนะคะ แต่ต้องย้ำอีกครั้งว่านี่เป็นเพียงการฉายภาพจากข้อมูลในอดีต
ครับ
ไม่ใช่การรับประกันอนาคต ประโยชน์ของมันคือการให้กรอบความคิดมากกว่าค่ะ ว่าวัฏจักรของ Bitcoin เป็นยังไง แล้วกรอบราคาที่เป็นไปได้มีหน้าตาแบบไหน ถ้าประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
สรุปแล้วนะครับ จากการเจาะลึกข้อมูลจาก KP Invest ในวันนี้เนี่ย เราก็ได้เห็นว่ากราฟสีรุ้งนี้เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรามองเห็นภาพใหญ่ของ Bitcoin ผ่านเลนส์ของจิตวิทยาตลาดตั้งแต่ช่วงที่คนกลัวสุดขีด ไปจนถึงช่วงที่คนโลภสุดขีดเลย และมันยังชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่น่าสนใจระหว่างเหตุการณ์ halving กับวัฏจักรของราคาด้วย
มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยลดการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจได้ดีมากเลยค่ะ
ครับผม
ช่วยให้เรามีมุมมองว่าราคาในปัจจุบันเนี่ยอยู่ณจุดไหนของวัฏจักร เมื่อเทียบกับอดีต แต่ก็ต้องไม่ลืมนะคะว่าทุกโมเดลมีข้อจำกัด และนี่ก็เป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งในอีกหลาย ๆ เครื่องมือที่ควรพิจารณาประกอบกัน
ก็ต้องขอขอบคุณทาง KP Invest อีกครั้งนะครับสำหรับข้อมูลที่น่าสนใจ แล้วก็จุดประกายการพูดคุยในวันนี้ครับ
และนี่อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่กราฟนี้ทิ้งไว้ให้เราไปขบคิดต่อก็ได้นะคะ
ครับ
คือแม้ว่าประวัติศาสตร์จะดูเหมือนซ้ำรอยมาตลอด แต่จะมีปัจจัยอะไรในอนาคตบ้างที่อาจจะเข้ามาทำลายวัฏจักรนี้ แล้วทำให้มันไม่เป็นไปตามที่โมเดลคาดการไว้อีกต่อไป
น่าคิดมากครับ
แต่จะเป็นกฎระเบียบใหม่ๆ จากภาครัฐ เทคโนโลยีคู่แข่งที่เกิดขึ้น หรือทิศทางการยอมรับในระดับสถาบันที่เปลี่ยนแปลงไป นี่คือสิ่งที่เราต้องคอยจับตาดูต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง KP Invest นะครับ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ